ปลอดภัยปลอดภัยใส่กล่อง
อยู่ใกล้ๆนะจ๊ะ
ปาดกล่องไว้นี่ดู
มีดบินเลย
เหนียวขนาดนี้เหรอ ยี่ห้ออะไรวะนี่
บินอะเบี้ยวเลยเบี้ยวเลย
เบี้ยวเลย
บอกให้เขาซื้ออะไรอ่ะ ได้ทำอะไรอ่ะ
ปาดแค่นี้
ปาด
นี่
ไปเอาไปป้าเพิ่งซื้อมีดมา3 วันแล้วไปทำอย่างเงี้ย
เกาะน้อยเดียวเลย
เดี๋ยวดูก่อน
โอ้ยเสือมั้งเสือ เสือเอาดิ
รู้ตัว ตัวแล้ว
ค่อยเอง
อยู่นี่
ค่อยเอง
ซื้อวิ่ง
ว่า แล้ว เมื่อกี้เราสับเหรอวะ
ของยี่ห้อนั้นแหละ
ซื้อถึงอาทิตย์เลย
ทำไมดี
โอ้ยไม่ได้อะไรซื้อไม่ขายหมด
ยี่ห้อการนกวัก
ไอ้เขียนว่าไม่เฟื่องด้วย
อ้าว อ้าว
อ้าวของผู้ใดเนาะ
อาจจะได้หลายคน
เอาจริงเนี่ยเขียนว่าไม่เฟื่องจริงเปล่านะ
อ้าว
เออ
โอ้ทำไมได้หลายตัวเลย
นั่นไงนี่ยาฮันนี่เห็นไหม
น่า
พี่นี่
ไปไหนแล้ว กลับบ้านเราบอก เอาแม่ดาเอา
แม่ดาไม่อยู่
แม่ดาก็ให้แม่บุญเก็บไว้ อยู่ด้วยกัน นั่นไง ไม่มีของลุงพลเลย
ไม่มีเลย ตาแก
ไม่เขาจ่านะตอนมนาลุงพลไงไม่บอกว่าของลุงพล
ลุงแก่ดีๆแล้ว
ยังดีนะลุงนะถ้าส่งมา จิมมี่เรื่องจริงแกะเข้าไปข้างในนิกกี้
เออ
คนที่ส่งนะนี่นะ คนที่ส่งอะไรนี่ ยายน้อย อำเภอเมืองอะไรนี่
อยู่ต้องกันเดือนกันโดน
อำเภอเมืองและชอรอหรืออะไรนี่ อำเภอเมืองอะไรนี่
ชอรอเชียงรายหรือเปล่าลุง
เชียงรายเออชอรอใช่เชียงราย นะน่าจะเชียงรายถูก
ครับ
มีดตา
แอดละไมนะฮะก็ฝากด้วยนะฮะมีเมื่อกี้นะมีสายป่วนเข้ามาสองคนนะฮะ
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ถ้าเจอสายป่วนบล็อกเลย
ไม่ใช่กีวีนะตานก
เจอกะลามะพร้าวหน่อยเดียวไปแล้ว
ป้านั่นน่ะ ป้าซื้อกิวีให้
กีวีเหรอ
กิวี
กีวีไง
กีวีนะ
กีวี เสือไปทำได้เป็นนกกวักเลย
กีวียังไงก็ไม่ทนหรอกโดนมะพร้าวขนาดนั้น
โอ้ย มะพร้าวต้องมีอีโต้
รีบไง
ลุงเอามาทำ รู้ตัวคนทำเลย
มะพร้าว
เออแล้วซื้อมาทำไมมันแหว่งเร็ว
เกมต้องถือว่าตั้งที่10 นาที
ของลุงเนาะมันไม่แบ่งให้เราสาวบอกว่ามีริโตเด้อ
พี่เสือทานข้าวหรือยังนะทานแล้วครับทานกระลุงเลยตะกี้ครับผมนะขอบคุณหมอเกษตรชาแนลครับผมเอซุเจพีสวัสดีครับผม นะขอบคุณคุณก้อยเกียร์ลีอองนะสวัสดีครับขอบคุณนะครับผมนะคุณเขมิสรานะ อ่ะลูกกับป้ากลับแล้ว
แต่นี้ก็ชิงมาเด้อ
ไปแล้วเหรอ
ชิงแล้ว
กลับแล้ว ไม่หายครับ
ไอ้จิ๊บจิ๊บชิ่ง
<laughs> ชิ่งแล้ว
ชิ่งแล้ว
ชื่อคลิป
ชื่อคลิปว่าชิ่งแล้วนะคะเพราะว่ายังไม่ได้8 นาที
เพิ่งได้2 นาที
นี่ถ้าเกิดไม่ป้าแตนไม่ทักป้าก็จะไม่คิดถึงไอ้กะลามะพร้าวนั่นเลย เขาบอกว่าซื้อมาใหม่ๆโอ้ยเหลือมันยังเละเลย แล้วรีบรับเลย
จับตัวได้แล้ว
ตัวแล้ว
ไฟฟ้าไม่ได้
ถ้าลุงไม่
ไอเราเข้าใจว่าเสือคงจะเอาพวกสากกระเบืออะไร
ทำไมมันเละจังลุงบอก
ใครเพิ่งซื้อมานี่แหละ
ลุงบอกว่าทำไมมีดมันเละให้มะพร้าวเละจังเลย
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อนะครับ ขอบคุณครับผมหมอเกษตร Channel นะฮะสวัสดีครับ คุณจารีนะฮะสวัสดีครับผมคุณจิตดาครับผมคุณสุนทรีนะฮะคุณพรเพ็ญคุณประสิทธิ์นะฮะคุณบุปผานะฮะขอบคุณนะครับ คุณจารุวรรณนะฮะขอบคุณนะครับ
ค่อยกลับ